ชาวเน็ตหลุดโฟกัสภาพนี้ของชมพู่อารยา เห็นแล้วสุดห่วงสุขภาพแม่ อีกหนึ่งซุปตาสาวที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็สวยเป๊ะและโด่งดังมาตลอด สำหรับชมพู่อารยา ล่าสุด แม่ชมพู่ออกงานอีเวนต์อีกครั้งในเมืองไทย เรียกเสียงแฟลตรัวๆ และพาน้องเกลออกงานด้วยเผยความน่ารักให้ทุกคนได้เห็นกัน ซึ่งแม่ชมโพสต์ภาพในวันออกงานอีเวนต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ท่ามกลางหลายคนชมความสวยของแม่ ความน่ารักของน้องเกลก็พบว่ามีชาวเน็ตสังเกต เส้นเลือดปูดขึ้นที่ขมับซ้ายของแม่จนทักว่า แม่ขยันทำงานจนเส้นเลือดขึ้นที่ขมับซ้าย แม่ต้องถนอมสุขภาพ และพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ งานนี้ชาวเน็ตรายอื่นแห่คอมเมนต์ต่อว่าไม่น่าเกี่ยว ทั้งบอกว่าเราก็มีนะ ไม่เกี่ยวหรอกจ้า ไม่น่าเกี่ยวเราก็มี เราก็มีไม่เกี่ยวกับเครียด ไม่เคยเกี่ยวเลยค่ะ เส้นเลือดมีทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะปูดขึ้นมา เยอะกว่ากันเท่านั้นเอง แต่ถ้าสังเกตจากภาพก็ต้องบอกเลยว่า เส้นเลือดบริเวณขมับของคุณแม่ชมพู่ก็ปูดมากขึ้นจริงๆ งานนี้ก็อยากให้แม่ชมพู่ลองไปเช็คสุขภาพดูนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าดีไป แต่ถ้ามีปัญหาในอนาคตจะได้แก้ไขได้ทันนั่นเองค่ะ ทุกคนเป็นห่วงแม่ชมอยู่นะคะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมชมพู่อารยา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ